สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูเครื่องมือช่างนะผมอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะผม อุปกรณ์เครื่องมือช่างที่ว่านั้นก็คือชุดดอกไขควงแล้วก็ ลูกบล็อกขนาดเล็กนะผม ก่อนหน้านั้นผมก็เคยซื้อพวกชุด ไขควงอย่างเงี้ยผม เป็นของยี่ห้อ Bosch นะผม Bosch ลักษณะอย่างนี้นะผม แล้วก็แต่ว่าตัวนี้จะมีตัวก๊อกแก๊กมาให้ด้วยผมด้ามฟรีมาให้ด้วย แบบนี้นะผม ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับผม ก็ สีสันสวยงามดีนะผม ก็จะไม่มีก๊อกแก๊กครับผมแต่ว่าจะเป็น ตัวจับ ดอกไขควงครับผม หรือว่า bit holder ครับผม ชุดนี้ผมซื้อมา 211 บาทนะผม ก็จะประกอบไปด้วย ดอกไขควงและอุปกรณ์ทั้งหมด รวมทั้งสิ้น 36 46 47 48 49 50 ชิ้นนะผม ทั้งหมด 50 ชิ้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม ตอนนี้ถอดออกมาได้นะผม ก็จะมีดอกไขควงขนาด 50มิลลิเมตรนะผมก็ประกอบไปด้วย ดอกปากแบนเบอร์ 5 นะผมแล้วก็มี PH 1 PS ไม่ใช่ PS 2 PS 3 PZ 1 PZ 2นะผม แล้วก็ T Torque 20 แล้วก็ Torque 25 นะผมส่วนตัวนี้นะผม มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 นะผม ส่วน ตัวนี้มันจะมีอย่างละ 2 อันนะเป็นคู่นะผม อย่างปากแบนที่เขามาให้ตัวนี้ มันก็เป็นเบอร์ 4 นะผม 2 ชิ้นแล้วก็เบอร์ 6 2 ชิ้นนะผม ตัวนี้ก็จะเป็น PZ เอ้ย PH1 ครับตัวนี้ครับผม 2 ชิ้นนะผม PH1 ตัวนี้ PZ1 ครับผม 2 ชิ้นเหมือนกันนะผม แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น PS2 2 ชิ้นเหมือนกันนะผม แล้วก็ PS3 2 ชิ้นนะผม แล้วก็ PZ2 2 ชิ้นนะผม แล้วก็ PZ3 ด้วยก็มีครับผม อีก 2 ชิ้นนะผม แล้วก็ตามมาด้วย Torx เบอร์ 10ครับผม 2ครับผม 15 อีก 2นะผม 20 อีก 2 25 2 ตัวนี้ก็ 3 T27ครับผมตัวนี้ น่าจะ T25 นะ ใช่ 25 แล้วก็ 27 อีก 2 27 มาเสร็จก็มาเป็น 30ครับผม 2 แล้วก็ เบอร์ 40 อีก 2ครับผม Torx ต่อมาก็เป็น H หรือ H ตัวนี้ก็เริ่มจากเบอร์ 4 2 ดอกครับผม แล้วก็เบอร์ 5 2 แล้วก็ เบอร์ 6ครับผม 1 เบอร์ 6 แค่ 1นะผม แต่ว่าเขาแถมอะแดปเตอร์ นะครับผม จับ ลูกบล็อกนะผม มานะผม แล้วก็ส่วนลูกบล็อกก็จะเป็น 5 6 7 8 9 10นะผม แล้วก็เป็น ตัวจับดอกไขควงนะผม เหล็กที่ทำก็เป็นเกรด CRV นะผม ก็ดูสวยงามดีครับผม ตัวนี้จะเป็น สีเงินนะผม ส่วนตัวนี้จะออกเป็นด้านนะผม ดำด้าน เดี๋ยวลองมาวัดขนาดบรรจุภัณฑ์นะผม ก็ประมาณ 12 เซนครึ่งครับผม ความยาว ความกว้าง ถ้ารวมทั้งบานพับด้วยก็ประมาณ 10 เซนนะผม บานพับตัวนี้ครับผม แล้วก็ ประมาณ 10 เซนนะผม หรือ 9 เซนครึ่งครับผม ส่วนความสูงก็ 3.8 เซนนะผม เกือบ 4 เซนนะผม เกือบ 4 เซน สรุปว่าผมชุดไขควงตรงนี้ ดอกไขควงตรงนี้ก็ถือว่า เห็นมันสวยดีครับผม และราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับผม 211 บาท ถ้าดูจากชิ้นงานแล้วก็ถือว่าโอเคครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะทนแค่ไหนนะผม แต่เท่าที่สังเกตดูก็สวยดีครับผม ส่วนเรื่องความแข็งแรง เรื่องกล่องเรื่องวัสดุ ก็แข็งแรงในระดับหนึ่งครับผม ถ้าเปรียบเทียบของบอสของบอสอาจจะดูแข็งแรงกว่านะผม แต่บอสนี่ก็300กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ซื้อมาก็จะมาใช้ร่วมกับตัวนี้ครับผม เพราะตัวนี้ ที่จริงผมก็ใช้กับตัวนี้อยู่เหมือนกันนะผม แต่ก็อยากได้มาเพิ่มนะผม ก็เลย หาซื้อมาผม โอเคครับ ไม่มีอะไรมากผมคลิปนี้ ถ้าเผื่อใครอยากได้ดอกไขควง ค่อนข้างครบชุดนะผมก็ ราคาไม่แพงครับผม ก็เอาไว้ใช้งานนะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องดูชุด ดอกไขควงครับผมอุปกรณ์ช่างไว้เพียงแค่นี้ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ